มือนิ่งๆหนึ่ง สอง สาม
ขอโทษนะเธอเป็นฮีโร่ไม่ได้เลยเอาใหม่
สาม
ขอโทษครับ
ขอโทษครับอะไร โทษนะเอาใหม่
ขอโทษนะ งานนี้ มันอันตรายเกินไปสำหรับผู้หญิง ฉันให้เธอมาเป็นฮีโร่ของพวกเราไม่ได้หรอก
สาม
ขอโทษนะเธอเป็นฮีโร่ไม่ได้เลยเอาใหม่ งานนี้ มันอันตรายเกินไปสำหรับผู้หญิง ฉันให้เธอมาเป็นฮีโร่ของพวกเราไม่ได้หรอก
ว่าช่วยฟังฉันอธิบายอีกสักหน่อยเถอะค่ะ
ไม่ได้จริงๆครับ
เฮ้ย จะยิ้มทำเหี้ยอะไรล่ะ
เป็นฮีโร่ของพวกเราไม่ได้
ไม่พูดแล้วพูดฉันแบบพูดแบบ
หยุดการกระทำอันชั่วร้ายของแกซะ หน้าหน้าเลย
การกระทำอันชั่วร้ายของแกซะ
ตัวร้าย จะพูดว่าพลังล้นหลามอ้าวอ้าวอ้าว
เอาหลัง
ทำไม่ได้เลย เฮ้ยทำท่าต่อยค้างไว้
เปิดของได้ไงวะ เอาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวส่งไปดิ ส่งมาดิ
โอ้โหเงาอาวุธออกมาดิ อาวุธอยู่ไหน
เฮ้ยล้วงอะไรอ่ะลามกปะเนี่ย
เฮ้ยหยิบอาวุธเขาหยิบอาวุธเขานี่
นี่กูเป็นหุ่นยนต์ไง
เก็บไว้ตะลึกเลย
มันต้องออกมาจากทุกส่วนของร่างกาย
ข้างนอกยังอยู่หรือเปล่า
ขายของเล่นซะแล้ว
ฮะ หรือว่า
เฮ้ ฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอ้ยเอ้ย Action! วิ่ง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  ช้าไปเฮ้ยวิ่งวิ่ง โอเค
หลังล้นหลาม อ้าม
โอ้ยโคตรชิวนอนสูบบุหรี่ว่ะโอ้โห
คุณดมที่อะไรสูบบุหรี่
พ่นควัน ดีดีดี
สู้ๆเพื่อนวิ่งให้สุดวิ่งให้สุด
วิ่งให้สุดไปให้ถึงเฮือ
ไป ไป
เฮือไปเลย
ไปต่อ ไปถึงขาวแดง
ไปเลยไปเลยเออ
เลยขาวแดงมากเลยเพื่อน
เออเลวอ่ะคนเลวอ่ะคนใจอ่ะ
เออ ยี่ยี่ ต่อยแบบต่อยทิ้งแล้วก็ มึงมองไหนมองเขา มองเขา
มองมันอยู่เนี่ยเครียดจนมึง
แต่ละคน ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป อะไรวะ
ไอสัตว์แบงก์กันเด้อ
แต่ละคน ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป
ลิ้นเป็นลิ้นเป็นพัน
เธอทำให้ฉันเข้าใจแล้ว <laughs>
มันขำอ่ะ
มึงเป็นอะไรกัน
กูต้องมองหน้าอยู่ดีมันก็พี่มันขำกูก็ขำตาม
ขอบใจนะที่มาช่วย ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยมันดูกัญชาก่อนมาถ่ายเปล่าวะ
แต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียอะไร
มึงอะไรอีกอ่ะมึงเป็นอะไรอีก ฮะมึงเป็นอะไรอีก
กู
เหี้ย
กูไม่
หลายๆทางไอ้สัส
มันมันมันไม่ขำแล้วแต่กูจะขำแต่
มึงเป็นอะไร
กูเห็นมันจะเอามี
ก็ไม่ก็ไม่ต้องดูมันสิ
มึงก็ไม่ต้องไปมองหน้ามัน
กูต้องมองไปทางมัน
มึงมอง คอมันก็ได้
มองหน้าผากมอง มันไม่ได้ มันไม่ได้
เออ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  ไอ้ มันช้าแล้วกูก็เออไปก่อนไอ้เหี้ย วิ่งเร็ววิ่งเร็วปีศาจมาเร็ว
เราไม่เหมาะกับการเป็นฮีโร่ เพียงเพราะ ว่าเราเป็นผู้หญิงอย่างนั้นหรอ
เราไม่เหมาะกับการเป็นฮีโร่
เราไม่เหมาะกับการเป็นฮีโร่ เราไม่เหมาะกับการเป็นฮีโร่ แต่ฉันจะสู้ในรูปแบบของฉันเอง เย้
ยอมจำนน แล้วให้โลกใบนี้เป็นของข้าซะเถอะ ผมจะต้องหมดเลย
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลยเว้ย
เอาดิ เพราะเพราะมีหลายคำพูดแล้ว
โอเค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 จัดไปไม่บอกอ่ะจะไม่ต้องคิดคำพูดได้เปลือง
อันนี้คุณรับบทอะไรครับผม
คนฆ่าผู้ฉีดยาฆ่าเชื้อ สาธารณสุข
คุณโชว์กางเกงเท่ๆของคุณหน่อย กางเกงกางเกง ซิป
ซ่อนอาวุธ เอาไว้เก็บอาวุธ
ไม่มี ไม่มีซิป
โบ ไอ้เอาไว้ถ่ายที่อากาศ โอเค ร้อนนะ
เดินกลับมา เดินกลับมาเดินไปทางนู้น เดินไปอีกทางนึง
เฮ้ยนี่มันจะโกงเหรอเนี่ย
อยู่ในทางเดียว เออทางเปลี่ยนสีกัน
วินเงียบเลยอ่ะ
วันนี้